วันนะชาวเน็ตหวั่นนะซ้ำรอยเขาพระวิหารเกาะกูด รัฐบาลบอกจะฟ้องนะใครมาปั่นข่าวเกาะกูด นะฟ้องเลยมึงเชิญฟ้องเลยฮะ มึงฟ้องใครครับฟ้องไอ้ทักษิณคนแรกเลยฮะ คือคนแรกที่มันมาพูดเรื่องเกาะกูด คนแรกที่มาพูดเรื่องทับซ้อน มึงเชิญฟ้องเลยฮะ ก่อนที่มึงจะฟ้องประชาชนมึงฟ้องไอ้ทักษิณคนแรกเลยนะ เพราะมันเป็นคนแรกเลยที่พูดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา มันบอกว่าถ้าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันก็แบ่งกันคนละ50-50มึงไปฟ้องมาเลยมีหลักฐาน นะมีหลักฐาน มึงเอาคลิปได้เลยมีคลิปด้วย เต็มโซเชียลเต็ม TikTok เต็มไปหมด นะ คนก็เป็นห่วงไงแล้วพี่นพดลเนี่ยนะฮะ โอ้โหยี่ห้อนี้เลยอะนพดลอะยี่ห้อนี้เลยยี่ห้อเขาพระวิหารเลยอะ คนก็หวั่นระแวงไง นะว่ามันจะปฏิวัติประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไง นะ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับไอ้เขาพระวิหารเนี่ย โอ้โห ไปสู้กันที่ท่าไหนก็ไม่รู้เสียเขาพระวิหารไปเรียบร้อย ไอ้เกาะกูดก็เหมือนกันนะ พม่าขีดเส้นแบ่ง นะมายังไงก็ไม่รู้ คนก็เป็นห่วงสิ กลัวไง ทักษิณมันแบ่งให้เขาไปเรียบร้อยแล้วไง แบ่งพื้นที่ทับซ้อนให้เขาเรียบร้อยแล้ว 50-50 เรียบร้อยแล้ว คนก็เลยกลัวไง และไอ้รัฐบาลทักษิณเนี่ยนะฮะยี่ห้อมันบอกไง มีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ รัฐบาลทักษิณเนี่ย ติดคุกกันไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วรัฐบาลทักษิณ นะ ไล่ไปเลยไหมไล่ตั้งแต่อีปูเลยไหม ไล่ตั้งแต่เจ้านำข้าวเลยไหม บุญทรงไหม เสียเปียงไหม นะหรือใครอีก เสียไก่ไหม ติดคุก99 ปีบ้านเอื้ออาทรนะ มีใครอีกนะคลองด่านไหม โอ้โห แล้วจะให้สบายใจได้ยังโอ้ยทักษิณพูดอย่างนี้ฉันสบายใจแล้วฉันสบายใจได้เลยว่าฉันเสียแน่นอน จะให้สบายใจได้ยังไงว่าจะให้คนไทยเนี่ยนะนอนสบายใจอยู่บ้านเอ้ยทักษิณพูดอย่างนี้แล้วเว้ยฉันสบายใจได้แล้วเว้ยไม่เสียแน่ๆ อย่างเงี้ยเหรอ ฮะจะให้คนไทยนอนสบายใจอยู่บ้านกระดิกตีนอยู่บ้าน สบายใจจริงๆไหมทักษิณบอกว่าพื้นที่ทับซ้อนก็แบ่งกัน 50-50 โอ้ยสบายใจแล้วเว้ย เหรอมึงจะให้คนไทยนอนสบายใจ ฮะเฉิบแล้วไม่ต้องห่วงเหรอ โอ้ นะฮะก็มึงเป็นคนปั่นกระแสนี่เองขึ้นมานี่เองแล้วมึงจะนะมาหาว่าคนปั่นกระแสโอ้โห ไม่มีใครก็ปั่นหรอกครับมีแต่ไอ้ทักษิณนั่นแหละปั่นคนแรก นอนไม่หลับสิครับคราวเนี้ยนะทักษิณพูดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ใครจะไปนอนหลับลงอ่ะ มีแต่ทักษิณนั่นนอนหลับสบายใจแม่กูพูดแล้วกูสบายใจแล้วเว้ย กูจะได้แบ่ง 50-50 เลยกูสบายใจแล้วเว้ย นะนอนสบายใจอยู่บ้านจันทร์สองล่าแหมคุยกับฮุนเซนเรียบร้อยแบ่งกัน 50-50 แม่กูสบายใจ นะ เดี๋ยวลูกสาวกูก็ได้เป็นนายกแม่กูยิ่งสบายใจหนัก กูไม่มีอะไรจะสบายใจยิ่งกว่านี้แล้ว เหรอ อย่างนี้เหรอ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ